แนะนำขนาดกระดาษป้ายเมนูที่เหมาะกับงานของคุณ เลือกขนาดที่ใช่เพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้เมนูของคุณ A3 บวก 30.3 x 42.6 เซนติเมตร เหมาะสำหรับการแสดงเมนูที่ต้องการความชัดเจนและพื้นที่มาก ร้านอาหารที่มีเมนูหลากหลายหรือเมนูพิเศษ ข้อดี ขนาดใหญ่สะดุดตา เหมาะสำหรับติดผนังหรือตั้งโต๊ะขนาดใหญ่ A4 บวก 22 คูณ 30 เซนติเมตร เหมาะสำหรับเมนูมาตรฐานในร้านอาหารและคาเฟ่ การแสดงรายละเอียดเมนูอย่างครบถ้วน ข้อดี ขนาดยอดนิยมใช้งานได้หลากหลาย ช่วยเพิ่มความสะดุดตาให้เมนู A5 บวก 16 คูณ 22 เซนติเมตร เหมาะสำหรับการแสดงเมนูที่มีรายการไม่มาก ใช้เป็นเมนูแบบตั้งโต๊ะหรือเมนูสำหรับลูกค้าพกพา ข้อดี กระทัดรัดสะดวกต่อการใช้งาน ประหยัดพื้นที่แต่ยังคงความน่าสนใจ A6 บวก 11 คูณ 15 เซนติเมตร เหมาะสำหรับเมนูในพื้นที่จำกัดเช่นเมนูขนม เครื่องดื่ม การแสดงข้อความสั้นเช่นโปรโมชั่นหรือเมนูประจำวัน ข้อดี ขนาดเล็กพกพาสะดวก ช่วยเพิ่มความเป็นระเบียบในร้าน เคล็ดลับในการเลือกขนาดป้ายเมนู พื้นที่เยอะเมนูหลากหลาย เลือก A3 บวก ร้านอาหารมาตรฐาน เลือก A4 บวก ร้านเล็กหรือเมนูเฉพาะ เลือก A5 บวกหรือ A6 บวก สั่งซื้อวันนี้ เพิ่มความโดดเด่นให้เมนูร้านของคุณด้วยกระดาษคุณภาพสูง พร้อมดีไซน์ที่เหมาะกับทุกพื้นที่ คลิกที่นี่เพื่อสั่งซื้อ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม